ใครที่นะครับอยากหารายได้เสริมนะครับ ก็ลองเปิดใจมองทางนี้ดูนะครับนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ แล้วก็ เดินทางมาสู่ 11 เดือนแล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ แต่ถ้าใครนะครับยังศึกษานะครับยังไม่ดีพอนะครับ ผมขอให้คุณนะครับเปิดใจและลองศึกษาให้อย่างดีก่อนนะครับ เรานะครับวันหนึ่งนะครับจะต้องใช้กินใช้จ่ายนะครับ ซื้อของนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่ง เรายังไงก็ต้องหาเงินเพิ่มนะครับนะ ถ้าทางนี้นะครับเป็นโอกาสนะครับในปีนี้และปีหน้านะครับ และวันนี้นะครับ ถ้ามันเปิดโอกาสแล้วนะครับ ว่าคุณสามารถนะครับสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ครับ ไม่มากก็น้อย 200 300 500 สะสมไปมากๆ ก็สามารถทำเงินเยอะได้ครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวเชิญชมคลิปนี้ได้เลย
เรามาดูคู่นี้กันนะครับ 6,900 นะครับ ด้านบนนะครับ ที่เพิ่งชนะไปนะฮะอ่ะ เรามาดูสถานการณ์จริงนะครับ การเทรดนะครับก็คือการรอนะครับ รอจุดเข้าที่ดีนะครับ มันจะได้ผลที่ดีนะครับ แต่ถ้าเรานะครับเทรดโดยใช้อารมณ์นะครับ เราก็จะแพ้มากกว่าชนะนะครับ ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาในวงการเทรดนะครับ ก็ขอให้ศึกษาการลงทุนให้ดีนะครับ เพราะว่าการเทรดแบบนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับอ่ะมาดูกันไม่น่ามีปัญหานะครับ ไม้นี้ลงไป 8,000 จะได้ 6,966 บาทนะครับ เรียบร้อยนะครับ 5 นาทีเราหาเงินได้เท่านี้นะครับ ใครที่ทำได้นะครับ รีบทำนะครับนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะ มีแพ้มีชนะนะครับ ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะครับ เราจะเชี่ยวชาญนะครับผม ก็ รุ่นที่ 16 เปิดแล้วนะครับ เจอกันรุ่นที่ 16 ครับ